สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจวุ้นเนาะวันนี้เจวุ้นจะพาเพื่อนๆมาทอดปลาส้มค่ะ จะมีแบบเป็นทั้งตัวเป็นทั้งชิ้นเนาะทอดปลาส้มยังไงไม่ให้ติดกระทะเป็นสูตรทำขายหน้าร้านเจวุ้นเนาะเจวุ้นจะพาไปดูค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างปะตามเจวุ้นมา อ่าวันนี้เจวุ้นก็จะพาเพื่อนๆมาทำนี่ค่ะ ทอดปลาส้มเนาะ ทอดปลาส้มทำยังไงไม่ให้ติดกระทะค่ะ นี่แบบนี้นะเจวุ้นซื้อมา อันนี้ซื้อมาสองกิโลค่ะ ได้สิบตัวห้าตัวโลค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นแบบว่าแบบชิ้นนะ ชิ้นแบบนี้ ชิ้นแบบนี้ ซื้อมาอันนี้ถุงละหนึ่งกิโลค่ะ เจวุ้นทอดสองกิโลเนาะทำตอนเช้าค่ะเพื่อนๆเอาไว้ให้เขาซื้อทานกับข้าวเหนียวเนาะเจวุ้นทำแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่เป็นแป้งทอดกรอบเนาะเตรียมไว้ อันนี้พริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูแห้ง และนี่ค่ะ เครื่องเคียงหอมแขกค่ะมะนาวแล้วก็พริกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆพริกเขียวพริกแดงพริกอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันกินกับพวกปลาส้มเนาะ อ่ะ อันนี้เจ๊วุ้นก็จะพาเพื่อนๆไปทอดทำยังไงไม่ให้ติดกระทะเนาะแล้วก็เหลืองสวยค่ะ ตั้งกระทะไว้เลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้เจ๊วุ้นทอดหมูเสร็จแล้วเนาะก็ ล้างกระทะแล้วก็เอาน้ำมันมาใส่ไว้แล้วเนาะทอดแบบตัวก่อนเนาะวิธีทำก็คือเจ๊วุ้นก็ จะเอานี่ค่ะ แป้งโรยไปในถาดนี้เลยนะเพื่อนๆโรยไปให้ทั่วเลยนะคะแป้งทอดกรอบเนาะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่เจ๊วุ้นใช้อันนี้โอเคอยู่ จ้ะ ใส่ไปแบบนี้เลยโรยไปที่ตัวปลาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะเนาะแล้วก็ บางคนทอดมันจะมีปัญหาตรงที่มันเละเนาะเพื่อนๆอันนี้สูตรนี้จะไม่ทำให้ปลาเละค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็ยังสวยอยู่เนาะ สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ ทอดจะหมดปัญหาการที่ว่าเออทำยังไง คือปลาส้มของเรามันติดกระทะแล้วก็เละเนาะ บางคนก็ทอดแบบว่าเหลือแต่ก้างบางคนก็บอกอย่างนั้น <laughs> เอาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะทำทานก็ได้นะคะทำขายก็ได้เนาะ อันนี้เจวุ้นก็ขายไม่แพงค่ะตัวละสามสิบบาทเหมือนกันเนาะ นี่เราเตรียมเตาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จแล้วทอดลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เวลาเราใส่พวกของทอดนะเพื่อนๆอย่าไปคนเขานะคะถ้าคนเขาอ่ะจะทำให้เขา เละเนาะเพราะว่าการที่ว่าตอนยังติดกระทะอยู่อ่ะเราเอาตะหลิวหรืออะไรไปคนเขาอ่ะเขาจะเละค่ะ วางเข้าไปแบบนี้เลยเพื่อนๆให้เขาสุกก่อน แป้งทอดกรอบนะคะใส่ไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะเพื่อนๆอย่าอย่าไปคนเขาแรงนะคะ ให้มันสุกดีก่อนเนาะ แบบนี้เลยเนี่ยเนื้อปลาเราก็จะไม่เละนะเพื่อนๆค่อยๆกลับค่ะ ทำยังไงไม่ให้ปลาส้มเราติดกระทะแล้วก็เนื้อสวยเนาะ ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆไม่ต้องแรงมากนะ ปานกลาง เมื่อก่อนเจ๊วุ้นทอดไม่ได้เลย <laughs> ทอดยังไงก็เละค่ะ ถ้าวิธีนี้แล้วไม่เละแน่นอนค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะปานกลางนะคะเพื่อนๆพอเราทอดทุกทุกครั้งนะคะเตรียมกระชอนแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้น้ำมันมันขังอยู่ในตัวปลาเนาะ เอ่อความ มันก็จะได้สวยตลอดค่ะ เนื้อมันก็จะได้แห้งเนาะไม่งั้นเนื้อมันจะแบบว่าแฉะๆเนาะ ประมาณนี้ ปลาส้มเราก็ได้แล้วเนาะ เอาขึ้นเลย สีแบบนี้เลยเพื่อนๆพอได้แบบนี้แล้วเอาขึ้นเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทอดแบบเป็นชิ้นให้ดูนะคะ อันนี้ทอดเป็นตัวให้ดูแล้วเนาะ ทอดขายตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าขายถึงเย็นเลยเราขายไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราทำอยู่หน้าบ้านเนาะ เปิดไปขายไปค่ะ พอสุกแล้วประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ ปลาเราก็จะเหลืองแบบนี้เลยค่ะไม่ไม่เละเนาะ นี่ปลาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราหรี่ไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปทำอันนี้ให้ดู พักไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆพักไว้ก่อนเนาะ นี่แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วปลาของเราก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลยเนาะไม่เละแน่นอนค่ะเพื่อนๆเอาไปทำทานก็ได้นะทำขายก็ดีเนาะ เจวุ้นก็จะทำแบบเป็นชิ้นให้ดูนะเพื่อนๆเทไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ ที่เราทำเนาะ หนึ่งกิโล คลุกแบบนี้เลยค่ะ คลุกให้แป้งกับอันนี้ไปด้วยกันนะ ก็เคาะเคาะออกค่ะเวลาเราเราจะเอาไปทอดเนาะก็เคาะเคาะออกนิดนึง อย่าให้แป้งมันแบบหนาเกินไปไม่ต้องคลุกแบบนี้นะถ้าไม่คลุกแบบนี้นะไม่เหลือค่ะ ทั้งติดกระทะทั้ง ทั้งจะแบบว่าไหม้ทั้งจะแบบว่ามันไม่มันไม่อร่อยมันไม่ไม่น่าทานเนาะถ้าเราทำขายก็ต้องมีวิธีทำเนาะทำยังไงให้มันดูน่าทาน ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆห้ามคนนะคะ ถ้าคนเนื้อปลาเราจะเละนะ แล้วก็ มันจะไม่สวยเนาะออกมาไม่สวยห้ามห้ามคนเขาเลยปล่อยเขาเลยให้เขา แป้งเขาเหลืองก่อนแล้วเราค่อยกลับด้าน นี่ค่ะ นี่เนาะปลาส้มเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ ตัวใครตัวมันเลย แบบนี้เราเตรียมถาดไว้แบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเอา กระดาษซับมันค่ะ วางไว้ เพื่อจะให้น้ำมันมันไม่ไม่เยิ้มเนาะ ปล่อยให้เขาแห้งก่อนแล้วเราค่อยแพ็คนะคะ เพื่อนๆปล่อยให้เขาเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะรอให้มันเย็นก่อนค่ะค่อยแพ็ค อันนี้ ก็จะทำให้ปลาของเราไม่เละค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมาดูอันนี้เนาะ ที่ว่าเป็นชิ้น ยังไม่เหลืองนะ ยังไม่เหลืองปล่อยเขาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ติดกระทะแล้วเขี่ยได้นะแบบนี้เลย เราจะขายแพงขายถูกเนี่ยหรือก็ดูต้นเอ่อเขาเรียกวัตถุดิบเนาะต้นทุนของเจ๊วุ้นเนี่ยต้นทุนไม่สูงเพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดไทย ตลาดไทยเนี่ยเป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะลองเข้าไปดูในใน YouTube ได้นะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบที่ถูกได้เนาะผักก็ ยกถุงถุงหนึ่งไม่แพงค่ะ ถ้าหน้าที่ว่าไม่แพงยิ่งเป็นหน้าของเขาเนี่ยก็จะถูกช่วงเนี้ยหน่อไม้ถูกค่ะเพื่อนๆสิบโลร้อยเดียวเอง ร้อยหนึ่งแปดสิบร้อยยี่สิบไม่เกินนี้ค่ะหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ที่เจ๊วุ้นเอามาต้มขาย เดี๋ยวเจ๊วุ้นก็ จะเอาหน่อไม้ต้มให้เพื่อนๆดูค่ะต้มเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้แพ็คเนาะหน่อไม้เจ๊วุ้นซื้อมาเนี่ย เมื่อวานถุงละร้อยยี่สิบค่ะอันนี้ซื้อมาเนาะทำเมื่อคืนนี้ต้มไปแล้วหนึ่งน้ำอันนี้น้ำที่สองค่ะอันนี้ ใช้ได้แล้วทานได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อไปแล้วอันเนี้ยทานได้แล้วเนี่ยเจ๊วุ้นก็จะทำหลายๆอย่างค่ะเพื่อนๆมีผักกอกมีอันนี้แล้วก็มีหน้าหน้าหน่อไม้เราก็ทำหน่อไม้เนาะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นแม่ค้าเราต้องแบบว่าขยันเนาะต้องทำแบบหลายๆอย่างค่ะให้มันเยอะที่สุดเลยแบบว่า เพื่อจะให้แบบว่าทุนเราหมุนเวียนได้เนาะถ้าเราทำอย่างเดียวกำไรไม่ถึงค่ะ มันมันสุกแล้วค่ะพอมันสุกแล้วเนี่ยเราสามารถพลิกได้เลย ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันจะไม่เละแล้ว เราก็เตรียมไว้เหมือนเดิมค่ะกระชอนเนาะกระชอนตักขึ้นเลยค่ะ ได้แล้วเนาะประมาณนี้เลย พอสุกแล้วเราตักขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆตักแบบนี้เลยนะ รับรองว่าหมดปัญหาติดกระทะค่ะแล้วก็เหลืองสวยค่ะเป็นชิ้นใครชิ้นมันอย่างนี้เลยนะคะรับรองค่ะปลาเราไม่เละแน่นอน นี่เจ๊วุ้นก็มาแบ่งปันเพื่อใครที่เคยทำขาย เอ่อแล้วมันทอดแล้วมันไม่โอเคหรือว่าทำทานแล้วทอดไม่โอเคเนาะเราก็ทำแบบนี้ค่ะเพื่อน อ้าวนี่ค่ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะชิ้นใครชิ้นมันแบบนี้เลยรับรองว่า อร่อยด้วยแป้งก็จะมีรสชาติของปลาส้มด้วยค่ะเจ๊วุ้นเคยชิมแล้วอร่อยดี แบบนี้เลยค่ะหมดปัญหาเนาะที่ว่าทอดปลาส้มยังไงทำเอ่อทำยังไงไม่ให้มันเละเนาะแบบนี้เลยนะเหมือนเดิมเลยเจ๊วุ้นจะทอดแบบชิ้นให้เสร็จเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยเนาะ เปิดไฟกลางนะคะเพื่อนๆอย่าอ่อนมากเนาะแล้วก็ไม่แรงมากนะเนี่ยขยับได้แล้ว อันนี้ มันเป็นวิธีทำของร้านเจ๊วุ้นเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีทำที่ดีกว่านี้เนาะก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะใต้คอมเมนต์เนาะเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเอานำไปใช้เนาะแต่เจ๊วุ้นใช้วิธีนี้นะคะใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยเนาะอันนี้เจ๊วุ้นเอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะที่เออมีปัญหาที่ว่า ทอดปลาส้มยังไงที่มันติดกระทะหลายแท้ แล้วก็เอ่อทอดแล้วมันมันเหมือนแบบว่ากินแล้วมันก็เละเนาะอันนี้มันจะเป็นชิ้นเลยเพื่อนๆชิ้น เป็นชิ้นๆเนาะ พอเป็นสีนี้กระทะสุดท้ายเจ๊วุ้นจะเอาอันนี้ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็จะให้เขากินกับปลาส้มด้วยเนาะใส่ลงไปเลยกระทะสุดท้าย คั่วลงไปกับกับไอ้นี่เลยค่ะ ปลาส้มเนาะ ใส่เป็นเครื่องเคียงไปด้วยเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ใส่แบบนี้ด้วยนะคะพริกสดพริกแห้ง พริกทอดพริกเอาพริกแห้งมาทอดค่ะ พริกขี้หนูแห้งนะเพื่อนๆใส่ไปแบบนี้เลย ไปใส่สักกล่องละสามเม็ดสองสามเม็ดสี่เม็ดจ้ะใส่ไป พอพริกสุกก็จะพอดีค่ะ กะว่าพอเราใกล้จะเอาขึ้นค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็พริกใส่ไปเนาะ ทอดให้พริกสุกพอดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาขึ้น นะคะสุดท้ายเนาะสำหรับเป็นชิ้นถ้าเป็นตัวเจ๊วุ้นยังทอดไม่เสร็จ <laughs> มาทอดอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน อ้าวเอาขึ้นได้เลยนะคะเพื่อนๆพอพริกเริ่มมีสีเข้มๆนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ ไม่ต้องรอให้มันดำนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวลงไป แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้เราก็จะให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะเพื่อนๆนี่จ้ะ ที่เศษกระทะสุดท้ายเนาะเมื่อกี้เดี๋ยววุ้นจะทอดรอบละสองโลค่ะ เดี๋ยวก็นำไปแพ็คเนาะ รอให้เย็นก่อนเนาะ อันนี้มันร้อนอยู่ ถ้าร้อนแล้วเราเอาไปแพ็คเนี่ยมันจะเป็นเหงื่อค่ะ เป็นเหงื่อแล้วก็มันก็จะไม่กรอบเนาะมันก็จะแบบว่า ไม่สวยอ่ะ เนื้อมันจะแบบว่าเหมือนโดนน้ำอ่ะ อย่าไปอย่าเพิ่งไปแพ็คนะคะต้องรอให้มันเย็นสักหน่อยเนาะอันนี้เจ๊วุ้นมาทอดให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วก็จะมาแพ็คให้ดูเนาะแบบนี้เลยของเจ๊วุ้นเนาะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลย <laughs> คือเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากทานปลาส้มแล้วเออเราเกิดปัญหาทอดทอดแล้วมันเละค่ะไม่น่าทานเนาะเจ๊วุ้นก็มาทอดให้แบ่งปันเพื่อนๆให้ดูเนาะบางคนอ่ะก็อยากจะทำขายแต่ว่าทอดแล้วไม่สวย อ่าเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ อันนี้ค่ะเจ๊วุ้นก็ทอดให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะนี่เจ๊วุ้นก็จะมาแพ็คให้เพื่อนๆดูนะคะใส่แบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวแบบนี้เลยนะแล้วเอาหอมใส่ไปนิดหน่อยค่ะใส่ไปเป็นเครื่องเคียงเนาะ ใส่ไปแบบนี้นะเสร็จแล้วก็เอาพริกโรยค่ะ พริกโรยนิดหน่อยค่ะมะนาวหนึ่งซีกนะก็นี่ค่ะพริก พริกแห้งที่เราใส่ลงไปเนาะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆใส่แบบนี้เลย นี่ของเจ๊วุ้นก็จะแพ็คไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหนีบเนาะลูกค้ามาหน้าบ้าน นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นขายตัวละสามสิบบาทนะกิโลหนึ่งได้ห้าตัวค่ะ กิโลเรากิโลหนึ่งได้ห้าตัวซื้อมาสองกิโลสิบตัวเนาะอันนี้เราก็คำนวณต้นทุนเอานะคะเพื่อนๆอันนี้เจ๊วุ้นขายราคานี้เนาะราคาเขากันไปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นแบบชิ้นนะคะเจ๊วุ้นใส่ประมาณสี่ชิ้นนะสี่ชิ้นถ้าเล็กมากก็ห้าชิ้นเนาะ ประมาณนี้ค่ะสี่ชิ้น พอเราซื้อมาต้นคำนวณต้นทุนค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราเอาหอมใส่ค่ะ ใส่ให้เข้าแก้มเนาะ นี่ค่ะพริกสด ใส่ลงไป เสร็จแล้วใส่พริกแห้งค่ะ พริกขี้หนูแห้งเนาะใส่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็แพ็คค่ะขายกล่องละสามสิบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ลูกค้าจะเอาเนาะเพราะว่าถ้าเป็นตัวมันจะมีข้าวอยู่ในท้องแล้วก็มันจะไม่มีก้างแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีก้างค่ะนี้ค่ะแบบนี้เลยนะเจ๊วุ้นทำ อันนี้ค่ะสามสิบบาทแบบนี้เลย เป็นแบบชิ้นก็จะใช้ประมาณสี่ชิ้นเนาะถ้าเป็นแบบตัวก็ใส่เป็นตัวแบบนั้นเลยค่ะแบบเจ๊วุ้นทำเนาะอ่าเจ๊วุ้นก็ มาแพ็คให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะแบบนี้ทั้งสองแบบเนาะทั้งตัวอันนี้แบบตัวเนาะอันนี้แบบชิ้นเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้ว